สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know 1. กดไลค์เพจ 2. กดติดตาม 3. กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่ #EOK แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา 12 นาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มครับ
มุมมองวิทยาศาสตร์กับพระสังขารไม่เน่า เรื่องราวดุจปาฏิหาริย์ที่ปรากฏทางหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับพระสงฆ์ที่มรณภาพแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อยสลายไปตามธรรมชาติ แต่กลับเป็นคล้ายมอมมี่คงสภาพร่างกายให้บรรดาสานุศิษย์และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธากราบไหว้ต่อไปนั้นในเมืองไทยมีอยู่มากมาย นับแต่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระดังๆ เช่นหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระ วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ล่าสุดหลวงพ่ออุตตมะ พระราชอุดมมงคล อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรี และยังมีอีกมากมายหลายท่าน ทั้งหมดที่เอ่ยมา ข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระเถระผู้ใหญ่ที่ละสังขารแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อย แต่หากจะนับตัวเลขกันจริงๆแล้วยังมีอีกหลายรูป เรื่องศพพระไม่เน่าจึงกลายมาเป็นข้อปุจฉาวิสัญชนากันอยู่อย่างไม่จบสิ้น เป็นเรื่องที่คนอยากรู้กระทั่งลงทุนไปศึกษากับเกจิดังๆหลายรูปเพื่อหาข้อเท็จจริง ในบรรดาสานุศิษย์ของพระเกจิชื่อดัง กิตติชัย ชาวชนพันธ์ เป็นคนหนึ่งที่คนในแวดวงพระรู้จักกันดี กิตติชัยเป็นเจ้าของบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง ปัจจุบันอายุ 41 ปี เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อจาน วัดเขื่อนเพชร จังหวัดเพชรบุรี จบคณะวิทยาศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ มสว ประสานมิตร ปี 2534 กิตติชัยเล่าให้ฟังถึงการศึกษาเกี่ยวกับพระละสังขารแล้วไม่เน่า ว่าเริ่มสนใจเรื่องนี้เมื่อครั้งมีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเกี่ยวกับคนถูกยิง เป็นเรื่องของสองผัวเมียที่มีปัญหาขัดแย้งเรื่องมรดกกัน สามีตายคาที่ แต่ภรรยาแม้จะถูกยิงด้วยกระสุนชนิดจะ แต่กระสุนไม่ระคายผิวทำให้เริ่มต้นศึกษาในเรื่องราวนี้ พอเริ่มศึกษาทำให้ได้รู้จักครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลายรูป แต่ละรูปเป็นเกจิชื่อดังทางด้านต่างๆกันไป อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ แต่ละรูปขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ต่างได้ฝึกสมาธิ ฝึกจิต นั่งวิปัสสนากรรมฐานแทบทั้งสิ้น ผมอาจจะอธิบายแล้วฟังยากสักหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ แต่พูดแบบง่ายๆว่าจากการศึกษาของผม เกจิอาจารย์ที่นั่งฝึกสมาธิ ฝึกจิตทั้งหลายจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เกิดรังสีประเภทหนึ่งขึ้นในตัว รังสีที่เกิดขึ้นจะทำให้ผิวหนังร่างกายเปลี่ยนแปลงไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ปฏิบัติ เคยมีการวัดรังสีเหล่านี้แบบวิทยาศาสตร์ โดยมีเครื่องมือวัดเหมือนวัดรังสีออร่า ก็สามารถตรวจวัดได้ระดับหนึ่ง แต่ทีนี้คลื่นรังสีตัวนี้คืออะไร ยังตอบไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ อาจจะแตกต่างไปจากแสงออร่าบ้าง คือความถี่น่าจะไม่เท่ากัน กิตติชัยอธิบายต่อไปว่า ในร่างกายของคนเรา ปกติจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาอยู่แล้ว ถ้าเอามือไปอังใกล้ๆจะรู้สึกเหมือนมีคล้ายความร้อน รังสีตัวนี้ เมื่อคนที่ฝึกกรรมฐานมาแล้ว จิตพัฒนาไปจนสามารถที่จะรวบรวมรังสีเหล่านี้ได้ จะส่งออกไปข้างนอกได้ ก็คือส่งไปอาบวัตถุมงคลที่เราเรียกกันว่าการปลุกเสกนั่นเอง เมื่อพระอาจารย์ทั้งหลายมีการปฏิบัติตรงนี้บ่อยๆ รังสีที่ว่านี้ก็จะอาบไปทุกอนูเซลล์ของร่างกาย เวลาหมดลมหายใจสุดท้าย หรือเวลามรณภาพดับขันธ์ พระเกจิเหล่านี้จะกำหนดอารมณ์ของตนเข้าไปอยู่ในที่ตั้งของกรรมฐาน รังสีตัวนี้ก็จะแผ่ปกคลุมในอนูเซลล์ เป็นเหตุให้แบคทีเรียไม่สามารถเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อได้ ถ้าจะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้หรือไม่กิติชัยบอกว่าต้องขอความร่วมมือจากนักวิทยาศาสตร์ให้มาช่วยศึกษาอีกทีแต่ถ้าจะพิสูจน์ในลักษณะของเหตุและผลหรือดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในแง่ของความรู้ของพระที่ศึกษา ผ่านมาแน่ชัดอยู่มากทีเดียวว่าพระที่ปฏิบัติกรรมฐานจนมาถึงจุดที่ตั้งของรังสีซึ่งเรียกว่ารังสีธาตุทั้งสี่ได้แก่ดินน้ำลมไฟจะมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเช่น ในตาดำจะมีวงแหวนจะไม่เหมือนกับคนที่ตาเป็นต้อเพราะคนตาเป็นต้อจะเป็นสีฟ้าสีเดียวแล้วไม่สามารถเปลี่ยนสีได้แต่คนที่ปฏิบัติตรงนี้วงแหวนในตาดำสามารถเปลี่ยนเป็นสีเทาสีไข่ไก่ได้แล้วแต่อารมณ์ที่เขากำหนด นอกจากนี้ หัวคิ้วจะเปลี่ยนไปเพราะเวลานั่งกรรมฐานเขาจะเอาตาเพ่งแล้วมองกลับเข้าไปข้างในดังนั้น กล้ามเนื้อตาด้านบนจะหดเวลากอกตาขึ้นเมื่อทำแบบนี้ตลอดคนที่แก่กรรมฐานกล้ามเนื้อเหมือนจะยึดตัว ตาดำเหมือนจะลอยขึ้นตลอดและมีการยกกระบังลมที่เปลี่ยนไป นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ พอถึงตอนมรณภาพหรือเสียชีวิตรังสีที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติก็ยังอาบอนูเซลล์ร่างกายอยู่จึงทำให้เซลล์ผิวหนังไม่เน่าเปื่อย มีพระนับร้อยองค์ที่เป็นแบบนี้ ตัวผมสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2535 ติดตามมาโดยตลอดตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงร่างกายไปถึงการปลุกเสก โดยความที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้น ผมทำงานอยู่ที่บริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทย เราเรียนจบวิทยาศาสตร์ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เบื้องต้นผมไปเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ท่านอยู่ในหีบแก้วร่างกายไม่เน่าแวบแรกคิดว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็ขึ้นไปเกาะโลงศพดูพวกลูกศิษย์เขาบอกกันว่ามีเล็บงอกผมงอกผมก็บอกว่าไม่แปลกหรอกถ้าไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้ง ถ้าผิวหนังแห้งผมก็ต้องโผล่ขึ้นมา แต่ต้องจนมุม เมื่อเขาบอกว่าโกนแล้วยังงอกขึ้นมาอีก ผมก็ไปเกาะโลงจ่อหน้ากับท่านเพื่อดูแล้วก็ยอมลงมาจุดธูปขอเป็นลูกศิษย์ จากนั้นเลยศึกษาเรื่องนี้อยู่นานมากเดินทางพบพระเป็นพันรูปเพื่อศึกษาตรงนี้บางรูปอยู่กับท่านตั้งแต่ยังมีชีวิตจนมรณภาพไปทีละรูปเอารูปท่านตั้งแต่หนุ่มมาดูจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรื่อยๆ ที่อัศจรรย์กว่านั้นคือ ท่านซ่อนวงแหวนในตาดำได้ แม้แต่ไอน์สไตน์ก็ไม่ปฏิเสธเรื่องนี้เลยนะ เสียงกิตติชัยย้ำดังๆเมื่อถูกมองว่าเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ มันเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง ซึ่งต้องการนักวิทยาการทางฟิสิกส์เข้าไปค้นคว้าศึกษา คือวิทยาศาสตร์บางทีตอบได้ไม่หมดทุกเรื่อง บางเรื่องเรายังต้องเรียนรู้ต่อไปอีก กิตติชัยบอกด้วยว่าเรื่องกรรมฐานคือการนั่งญาณญี่ปุ่นเอาไปใช้เรียกว่าเซน วิธีนั่งญาณถ่ายทอดกันมานานยาวโดยเฉพาะนิกายมหายาน จะกล่าวถึงเรื่องญาณค่อนข้างมาก ส่วนหินญาณเองก็กล่าวถึงโดยตลอด ไม่ว่าจะในพระอภิธรรม พระไตรปิฎก และเมื่ออธิบายเรื่องญาณในแบบวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการทำญาณก็เหมือนขั้นตอนที่หลอกล่อให้คนฝึกหัดสมาธิ เมื่อทำไปจนถึงระดับหนึ่ง จะพบที่ตั้งของรังสีตัวนี้ ที่ขนาดนามว่ารังสีธาตุ พอพบ ก็สามารถจะนำรังสีตัวนี้ส่งออกไปข้างนอกได้ ไปบรรจุไว้ในวัตถุได้ ที่เรียกกันว่าการปลุกเสกนั่นเอง กิตติชัยบอกว่า เรื่องแบบนี้ เป็นได้เฉพาะคน ใครที่ฝึกได้ทำได้ดีมากๆ ก็จะสามารถรวมพลังตรงนี้ได้มาก แต่ถ้าถามว่าแล้วพลังงานนี้เมื่อบรรจุเข้าในวัตถุมงคลแล้ว ทำไมถึงไปส่งอิทธิปาฏิหาริย์ทำให้ยิงไม่เข้า ตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกอย่างคือ พระที่สังขารไม่เน่า สังขารต้องค่อยๆดำ เช่นหลวงพ่อผลวัดเชิงหวาย สีผิวจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีเนื้อเป็นสีน้ำผึ้ง แล้วเป็นสีน้ำผึ้งเก่าแก่ แล้วแห้ง น้ำค่อยๆออก อาจารย์ดังๆ ที่ปฏิบัติถึงขั้นแล้วสังขารไม่เน่ามีทั่วทุกภาค แต่จังหวัดทางภาคใต้มีมากเป็นพิเศษ เรื่องตายแล้วร่างกายไม่เน่า ไม่ใช่เรื่องแปลก อธิบายได้หมด แล้วก็ยังมีพระที่ร่างกายพร้อมจะไม่เน่าอยู่อีกเยอะแยะ และไม่ใช่แค่ประเทศไทย อย่างพระจีน พระหยวน มรณภาพแล้วไม่เน่าก็มี นั่งสมาธิตายแข็งอยู่ทุกวันนี้ก็มี ที่จังหวัดฉะเชิงเทราวัดจีนประสาสโมสร ท่านนั่งยานปฏิบัติแบบเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องอภินิหาร ที่ต่างประเทศก็มีการค้นคว้าเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดออกมา เรื่องพระสังขารไม่เน่าของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้ว่าจะมีการพิสูจน์ว่าคนทั่วไปก็สามารถทำได้ และมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ตามความเชื่อของคนไทยแล้ว เมื่อมีข่าวพระสังขารไม่เน่า ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เป็นอภินิหาร ดังนั้นแม้จะมีคำอธิบายระดับหนึ่งจากคนที่ศึกษาในเรื่องนี้ แต่คำตอบที่แน่นอนชัดเจนนั้นยังไม่มี เรื่องนี้ยังคงต้องการการศึกษาให้มากขึ้นยิ่งไปอีก และต้องขยายออกไปในวงกว้าง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ